เฮ้ย เฟิร์นน้องพี่ มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ใครน้องคุณไม่ทราบคะ คนที่อกตัญญูแบบคุณน่ะฉันไม่รู้จักอย่ามานับญาติกับฉัน
นี่ พี่พูดจากับเราดีๆ ทำไมเราพูดจาพี่แบบนี้ฮะ พี่ไปทำอะไรผิด
ความผิดของคุณน่ะเหรอมันมีเยอะมากเยอะจนฉันเนี่ยเล่าไม่หมดแต่อยากฟังไหมเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
สีอันนี้ อ๋อใส่แล้วนี่หว่า แพ็คเนี่ยนะ
พี่ซัน
อ่ะว่าไงแชมป์
พอดีว่าผมสอบเข้ามหาลัยได้ครับ
เอ้าจริงเหรอไหนพี่ดูสิ เฮ้ยจริงด้วยอะแชมป์นี่เก่งมากเลยนะเนี่ย
พี่ซันครับ
หืม
ไหนๆผมก็สอบเข้ามหาลัยได้แล้วผมว่าผมจะขอรถพี่สักคันนะครับ
แชมป์แต่พี่ไม่มีเงินมากขนาดนั้นนะ นี่พี่ก็กำลังนั่งแพ็คของอยู่เนี่ยเงินยังไม่ได้เลยอะ
พี่ คุยอะไรกันอยู่อ่ะ
อ้าวเฟิร์น
อืม
พอดีว่าแชมป์เนี่ยเขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยดังได้อะ นี่ก็เห็นบอกว่าอยากจะได้รถอะ แล้วเฟิร์นนะผลสอบเป็นไงบ้าง
อ๋อผลก็ออกแล้วแหละพี่แต่ว่า ไม่ติดพยาบาล แต่ก็ไม่เป็นไรนะเฟิร์นว่าเฟิร์นจะไปเรียนมหาลัยแบบเปิดเอาอะจะได้ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยช่วยพี่ไงดีไหม
อืมก็ดีนะ
<laughs> นี่เฟิร์น เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าพี่น้องกันเนี่ยแต่สมองมันไม่เท่ากัน ฉันนี่เรียนเก่งกว่าแกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ฉันควรจะได้ทำงานดีๆ ส่วนแกเนี่ย ก็คงต้องช่วยพี่ซันเนี่ยแพ็คของไปนะไอ้พวกใช้แรงงาน <laughs> พี่ซันครับ อย่าลืมรถเก๋งที่ผมขอไว้ด้วยนะ ผมขอไปรถยุโรป ผมอยากจะขับไปเรียนไม่อยากนั่งรถไฟฟ้าไม่อยากนั่งรถเมล์พี่ ยังไงผมขอตัวไปหาเพื่อนก่อนนะพี่ อย่าลืมนะครับรถเก๋ง
พี่ชัน เฟิร์นขอโทษนะที่ทำให้พี่ผิดหวังอ่ะที่สอบไม่ติดพยาบาลแต่ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเฟิร์นก็จะช่วยพี่ทำงานแบบนี้แหละ ส่วนพี่แชมป์ก็ปล่อยให้เขาเรียนไปแล้วกัน
อืมไม่เป็นไรหรอกเฟิร์น พี่ก็ว่าจะเร่งขายของแล้วก็แพ็คของนี่แหละจะได้หาเงินสักก้อนเนี่ย ไปดาวน์รถให้กับแชมป์เขานะ แต่ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวเฟิร์นช่วย
อืม
ไหนแพ้ถึงไหนละ
อ๋อไปหลายกล่องแล้ว เรียบร้อย กล่องนี้ อ้าวแชมป์มาพอดีเลย พี่มีเรื่องจะคุยด้วยพอดี
ครับพี่
นี่พี่ไปดูรถมาแล้วนะคันนี้ พี่ว่าราคากำลังดีเลย เนี่ยอยู่หน้าปากซอยเป็นรถมือสอง
พี่ซัน นี่มันอะไรกัน รถเก่ายุค 90 พี่จะบ้าหรือไง พี่เห็นผมเป็นคนยุค 90 เหรอฮะ เพื่อนผมเนี่ยขับแต่รถยุโรป ไปรายงานตัวกันทางนั้นถ้าไม่ได้รถยุโรป ผมลาออก
แชมป์ แชมป์ใจเย็นๆก่อนนะ ก็ตอนนี้พี่มีแค่เนี้ยพี่ไม่มีปัญญานี่
ไม่มีปัญญา นี่ขยันทำงานให้มากขึ้นดิวะ พี่จำได้ป่ะ ก่อนที่แม่จะตายแม่บอกว่าไง บอกให้ดูแลผมเป็นเจ้าคนนายคนนี่อะไร แม่ตายไปแป๊บเดียว พี่ลืมแล้วเหรอวะ อ๋อแค่น้องคนเดียวเนี่ย ไม่มีปัญญาเลี้ยงเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะแชมป์
พี่ มีอะไรกันปะเนี่ยเสียงดังไปถึงข้างนอกเลยอะ
ทำไมอ่ะ นี่มันเรื่องของผู้ชายไม่ใช่เรื่องของแกเฟิร์น
เฮ้ย
อยากได้อยู่พอดีเลยอะ แกเรียนโรงเรียนรัฐอะใช้กระดาษจดก็คงพอมั้ง
พี่แชมป์ทำแบบนี้ได้ยังไงอะ ไอ้แท็บเล็ตเนี่ยหนูเป็นคนเก็บเงินซื้อเองนะพี่หนูไม่ได้ขอเงินคนอื่นมาซื้อซะหน่อย
เฟิร์น คนไม่ฉลาดแบบแกเนี่ยใช้แท็บเล็ตไปมันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกใช้กระดาษจดเอานู่นก็พอแล้วพี่ซัน อย่าลืมนะพี่ รถของผมเนี่ยต้องรถยุโรปเท่านั้น ถ้าไม่ได้รถยุโรป อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะพี่ ผมจะลาออกไม่ลงไม่เรียนแล้ว
ฮัลโหลเจมส์ เออเจมส์ พอดีว่าแกพอจะมีให้ฉันยืมสัก100,000ไหมใช่น้องชายฉันเพิ่งเข้าเรียนได้อะ ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเจมส์ ฮัลโหลตี คือฉันจะขอยืมเงินสัก100,000อะตี ตีฮัลโหล ตี นี่มันก็ใกล้วันรายงานตัวแล้วอะ ยังขาดเงินตั้ง100,000จะหาจากไหนให้แชมป์เนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
พี่ซันพัสดุเฮ้ยพี่ซันไม่เป็นไรอ่ะ
พี่เจ็บหัวใจอะ
เดี๋ยวโทรหารถพยาบาลก่อนนะพี่ พี่ซันพี่ซันอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะพี่ พี่ซัน ฮัลโหลค่ะ นี่พี่ซันถ้าพี่กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ก็ต้องกินยาแล้วก็นอนพักผ่อนเยอะๆรู้ไหม หมอเขาบอกว่าหัวใจพี่ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะห้ามทำงานหนักส่วนเรื่องงานเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวหนูจัดการให้หมดเลย
ขอบใจนะเฟิร์น ช่วยพี่ได้เยอะเลย
ก็เราเป็นพี่น้องกันมีกันอยู่แค่นี้แหละพี่ถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะมาช่วยจริงไหม
อืม
แม่ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับ พี่ตันครับพอดีว่าผมจะขอเงินพี่ตันสัก30,000นะครับ
แชมป์ แชมป์จะเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะ
พอดีว่ามหาลัยของผมครับจะจัดละครเวทีผมก็เลยบอกเพื่อนว่าผมจะเป็นสปอนเซอร์ครับพี่ซัน
เดี๋ยวก่อนนะแชมป์ ทำไมถึงไปรับปากเพื่อนล่ะฮะ พี่ไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก แถมตอนนี้พี่ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วยพี่ต้องใช้เงินนะแชมป์
พี่จะใช้เงินอะไรเยอะแยะนี่30 บาทรักษาทุกโรคทำไมไม่ใช้ทำไมต้องให้เสียเงินด้วยพี่ซัน
พี่แชมป์พี่จะทำอะไรอ่ะ
แชมป์แชมป์
พี่รู้ ว่าพี่ซันซุกเงินไว้ตรงไหนนี่ไงพี่ซัน ไหนบอกไม่มีเงินทำไมพี่โกหกผมอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแชมป์ฟังพี่ก่อนนะ
ฮะ
เงินนี้เนี่ย พี่เก็บไว้ให้แกนะ แกต้องใช้อ่ะ
เก็บไว้ผมใช่ไหมพี่ ไหนๆพี่ก็เก็บไว้ผมแล้ว งั้นผมขอไปก่อนแล้วกันนะพี่
พี่แชมป์มันจะมากเกินไปแล้วนะ
มากอะไรล่ะ พวกแกพวกใช้แรงงานก็ทำงานไปดิวะฉันเรียนจบมาเนี่ยเดี๋ยวฉันจะมาเป็นผู้บริหารแทน ตั้งใจทำงานนะ
พี่แชมป์ แล้วพี่แชมป์เอาเงินไปแบบนี้แล้วพี่จะเอาเงินที่ไหนมารักษาตัวเองล่ะพี่ซัน พี่ซัน พี่ซัน ก็วันนั้นน่ะแหละวันที่พี่ไปขโมยเงินพี่ซัน แล้วพี่ก็ไม่กลับไปอีกเลยอ่ะ พี่ซันเขาก็เลยเสียบนเตียงนั้นน่ะแหละแล้วฉันก็เลยวิ่งวุ่นจัดงานศพอยู่คนเดียว แต่พี่ก็ไม่เคยไปงานศพเลยอ่ะพี่ไม่ไปเลยแม้แต่วันเดียวอ่ะ แล้วนี่พี่จะมาบอกตัวเองว่าพี่ เป็นพี่พวกฉันเนี่ยนะ
เฟิร์น คือพี่ไม่รู้นี่หว่าพี่ขอโทษนะเฟิร์นนะ
พี่อย่ามาอ้างพี่ชายตัวเองเสียทั้งคนพี่บอกว่าพี่ไม่รู้ ฉันว่ามันเป็นไปไม่ได้อ่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ละ
เฟิร์น ตอนนี้เฟิร์นทำงานอะไรอยู่หรอ นี่ มาทำงานกับพี่ไหมตอนเนี้ยพี่เปิดธุรกิจกับแฟนอยู่ ว่าแต่ เราสองคนนี่ก็บังเอิญนะที่เจอกันวันนี้
ใช่บังเอิญมาก แล้วนี่บ้านพี่อะเหรอ
ใช่บ้านพี่เอง นี่ เข้าไปกินน้ำกินท่าในก่อนไหม
ไม่เป็นไรอะพี่ แต่ ฉันมาทำงานแถวเนี้ยเดี๋ยวฉันก็กลับละ
เฟิร์นแล้ว เฟิร์นมาทำงานอะไรตามบ้านคนแบบนี้หรอ อ๋อหรือว่าเฟิร์นทำงานไปรษณีย์เฮ้ย พี่ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าชีวิตเฟิร์นเจริญก้าวหน้าแบบนี้
จริงๆพี่ก็ทายถูกครึ่งหนึ่งอะนะแต่ว่า เฟิร์นมาส่งจดหมายอะ
อะ
จริงๆแล้วเนี่ยพี่แชมป์เฟิร์นทำงานเกี่ยวกับการติดตามการแชร์ลูกโซ่อะ แล้วเฟิร์นก็ไปเห็นหมายสารเนี้ยมันมีชื่อพี่อยู่กับที่อยู่ตรงนี้เฟิร์นก็เลยขอเขาว่า จะเอาหมายสารนี้มาส่งพี่เองอะ เฟิร์นไม่นึกเลยนะเนี่ยว่าคนที่มีความสามารถแบบพี่ จะไปทำงานต้มตุ๋นคนอื่นแบบนี้อะ แต่เดี๋ยวพี่ก็ได้รับผลการกระทำของตัวเองแล้วอะนะ ถ้าไม่มีอะไรก็ควรขอตัวก่อน
เออเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น เดี๋ยวก่อนดิ เฟิร์นช่วยพี่ก่อนนะ แหมเฟิร์นเราพี่น้องกันนี่
เฟิร์นมีพี่ชายแค่คนเดียวค่ะ คือพี่สัน
โถ่เฮ้ย เฮ้ย
นี่พี่มาขับรถตัดหน้าหนูแบบนี้ได้ไง
เฮ้ยน้อง พี่จะเลี้ยวอ่ะทำไมวะฮะ
หนูก็ไม่ทำไมหรอกนะพี่ แค่พี่ขอโทษอ่ะ หนูก็จบละ
โทษเหรอวะ
จีน แกถ่าย clip ไว้เลยนะ เผื่อมันจะทำอะไร
เฮ้ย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 ใครแกถ่ายวะเฮ้ย
โหพี่ปาดหนูขนาดเนี้ย ถ้าชนขึ้นมาจริงๆ ใครจะรับผิดชอบฮะ
เฮ้ย แล้วมันชนยางมันชนหรือยังเป็นอะไรหรือเปล่า
นี่พี่จะมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
จะมาแจ๋วให้มากนะเว้ย เฮ้ย ที่เป็นครูด้วยนี่ เป็นครูเนี่ยทำไมพูดจาไม่ดีเลยวะฮะฮะ
พี่ต่างหากที่พูดจาไม่ดีกับพวกหนูอ่ะ
เฮ้ย ไปเรียนมาใหม่นะไม่กลัวหรอกเว้ย โถ่เอ้ย
ไปเถอะอย่าไปเสียเวลาเลย
ครูเลยวะ โถ่เอ้ย นี่จะแน่ เฮ้ย ว่า
โห โอ้ทำไม่ยากทำไม่ยาก อ้าวเฟิร์นกลับมาแล้วเหรอ นี่พี่กำลังดูวิธีการทำอาหารอยู่เลย เฮ้ยนี่เป็นอะไรกันอะทำไมหน้าดูเครียด
ก็เฟิร์นไปเจอวินมอไซค์หน้าปากซอยมาพี่ซันมันจะหาเรื่องเฟิร์น
ๆฮะมาหาเรื่อง
ใช่พี่ คือวินคันนี้อยู่ๆก็ขับมาปาดหน้าแล้วพวกเรา แล้วก็มาโทษพวกเราว่าพวกเราอะไปปาดหน้า อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
นี่มันเป็นโรคประสาทแล้ววะเนี่ย
เฟิร์นว่าต้องใช่แน่ๆเลยเฟิร์นอุตส่าห์บอกให้เขาขอโทษแต่เขาก็ไม่ทำนะพี่แล้วก็ยังมาพูดจากวนเฟิร์นอีก
เอาเหอะเฟิร์นคนในสังคมก็มีหลายรูปแบบนะก็ช่างมันเถอะเนาะ
เออเฟิร์นงั้นวันนี้ฉันขอกินข้าวเย็นที่นี่นะ
อืมได้สิ
เฮ้ยงั้นดีเลย เดี๋ยวพี่แสดงเองวันนี้เดี๋ยวทำอาหารให้กินจะได้อารมณ์ดีขึ้นไงกินอะไรอร่อยๆเนาะ
ได้จ้ะ
งั้นเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่มา เนี้ยข้าวไก่กระเทียมอยากกินอะไรเป็นพิเศษกันไหม
ขอบคุณมากเจ๊ เฮ้ย นี่มันรถไอ้ครูนั่นนี่หว่า คิดหรอกกูจะจบง่าย
อืมวันนี้เด็กเป็นไงบ้างอะ
นี่วันนี้เด็กน่ารักมากเลยแกส่งการบ้านฉันครบทุกคนเลยนะ
เอ๊ะเฟิร์นใครมากดกริ่งหน้าบ้านเราอะ
นั่นน่ะดิกดแบบกวนๆฉันปวดหูไปหมดละไปดูไหม ไปดีปะ
เฮ้ยของดีว่ะ เฮ้ยเอามาดิ โหคิดว่ากูยอมง่ายวะ
พี่นี่พี่มาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยคิดว่าเรื่องเมื่อกี้เนี่ยพี่จบง่ายวะ ฮะ ถ่ายดิถ่ายเลยไม่กลัวหรอก
เขาเป็นอะไรของเขาอะ
นั่นดิ
เฮ้ยแถวนี้ใครแจ๋วใครแจ๋วเรียกมาดิ
เฟิร์นเกิดอะไรขึ้นน่ะ
พี่ซันคนนี้แหละที่เฟิร์นเล่าให้พี่ฟังอ่ะแล้วอยู่ดีๆก็จะมาหาเรื่องอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยไอเนี่ยเหรอที่แจ๋ว มันไม่เท่าไหร่นี่หว่า
พี่ครับ ยังไงผมต้องขอโทษเลยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ เอาเป็นว่าผมขอโทษจริงๆนะครับ เรื่องนี้จบ
พี่ไม่รับเป็นคำขอโทษ ร่างกายพี่เนี่ยอยากมีเรื่อง
เนี่ยพี่หยุดเลยนะครับ อย่าเข้ามานะครับ ผมสู้กลับนะพี่แล้วถ้าพี่ไม่จบเนี่ย ผมจะแจ้งตำรวจนะ
โอ้โหไอ้น้อง พี่ก็แค่อยากจะลองวิชาแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก ไปก่อน
เขาเป็นอะไรของเขาอะ
แล้วเราสองคนไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ซันนี่จีนเมื่อกี้แกถ่าย clip ไว้หมดแล้วใช่ไหม
อืมฉันถ่ายไว้หมดแล้วแหละเดี๋ยวจะไปลงโซเชียลเตือนคนอะว่าไม่ควรขึ้นวินแบบนี้
พี่ว่าก็ดีเหมือนกันนะโพสต์ลงโซเชียลเนี่ยคนเขาจะได้รู้ไงว่าวินคนนี้เขาเป็นนิสัยยังไง แต่พี่ว่าตอนนี้เรารีบเข้าบ้านก่อนดีกว่าเผื่อว่ามันกลับมาอีกอะ
จ้ะ
เดี๋ยวเข้าบ้านเดี๋ยวพี่ปิดประตูให้
เฮ้ยลูกค้าไปไหนหมดวะเนี่ย
พี่แชมป์พี่แชมป์
อะไร
พี่อะสวยแล้วรู้ป่ะ
สวยอะไรวะ
ก็ clip พี่อะดิมันหลุดเข้าไปในโลกโซเชียลอะที่พี่ไปกวนเขาไว้อะแล้วก็มีแต่คนบอกว่าพี่เนี่ยผิด
เฮ้ย หวานนี่หว่า ไม่น่าเลยกูโอ้ย
เอาไงดีอะพี่
ทำไงได้โอ้โหตายแล้ว ทำไงดีพี่เจมส์
ผมก็ไม่รู้อะ
ขออนุญาตนะครับ ขอเชิญตัวคุณไปที่สอนอด้วยครับ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ผมทำอะไรครับพี่เจมส์เอ้ย คุณตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ
เชิญครับ เชิญไปสอนอด้วยครับ
ไปทำอะไร
เดินไปสิครับ
เฟิร์น
อืม
นี่ พี่ได้เรื่องแล้วนะ
เรื่องอะไรพี่
ก็เรื่องที่วินเมื่อวานไง ก็จำได้ไหมจีนเขาโพสต์ clip ลงไปอ่ะตอนนี้ตำรวจมาจับกุมไปแล้วนะ
จริงเหรอแล้วเขาว่าไงบ้างอะ
ก็เห็นว่าวินคนนั้นเนี่ยเขาสารภาพกับตำรวจว่าเขาดื่มมากเกินไปอ่ะก็เลยมีอาการแบบนั้นแต่ตำรวจเนี่ยต้องสอบปากคำเพิ่มนะเพราะว่าอาจจะไม่ใช่แค่เมาอาจจะมีเรื่องอื่นด้วย
เฟิร์นก็ว่าแหละท่าทางเขาดูโวยวายแล้วก็กวนๆแปลกๆเนาะ
เห็นไหมพลังโซเชียลนี่มันช่วยได้จริงๆนะแต่เฟิร์นจำไว้อย่างนะถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยรีบโทรหาพี่เลยนะ
จ้า
วันนี้อยากกินอะไรไหมจะทำให้กิน
อืมเอาไก่เกาหลีไหม
ไก่เกาหลีเลยเหรอ 안녕하세요จัดให้รออยู่นี้แหละ
ได้จ้ะ